ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มันจะกากละได้ทีมอย่างนี้ดิเหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มันจะกากละได้ทีมอย่างนี้ดิเหี้ย
เฮ้ยมันด่าเว้ย
อย่างวะ
มันด่าเว้ย
ด่าว่าอะไร
มันด่าได้ตีนี้เฮีย
มึงไม่มีท่านี้หรอกไอ้โง่มึงไม่มีท่านี้หรอกไอ้โง่โง่โง่
ก็เมื่อต้นคลิปน้องๆก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า พี่ได้เล่น Free Fire ในโหมด CC นะครับแล้วก็ได้มี คนมาบอกว่าพี่ไก่ครับหรือว่าพี่อ่อนที่แบบดวงซวยครับต้องมาสุ่มเจอทีมอย่างพี่ เฮ้ยซึ่ง เอาจริงนะพี่ก็ฝึกเต็มที่แล้วอะพี่ก็ทำสุดความสามารถของพี่แล้วนะพี่ก็พยายามซ้อม พี่ก็เล่นกินข้าวพี่ก็เล่นนอนพี่ก็เล่นตื่นมาพี่ก็เล่นขี้พี่ก็เล่นเยี่ยวพี่ก็เล่นคือไม่ว่าพี่จะทำอะไรอะพี่ก็เล่นแต่ Free Fire อะครับพี่ไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยพี่ก็ซ้อมซ้อมซ้อมเพื่อที่พี่จะเก่งแบบคนอื่นๆเขา แต่ก็ได้มี น้องซึ่งไม่เข้าใจพี่พี่ก็ขอโทษน้องคนนั้นด้วยนะครับที่พี่ทำให้น้องดาวรถ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันครับก็น้องคนเดิมก็ได้มาบูลลี่พี่นะครับบอกว่า พี่ไม่มีปัญญาเติมเกม ซึ่งอันนี้พี่ก็ยอมรับเลยนะครับว่าพี่ก็ไม่มีปัญญาเติมจริงๆครับ ซึ่งทุกวันนี้พี่ก็ยังขอข้าวพระกินอยู่เลยครับบางวันก็ต้องแย่งข้าวหมากิน ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากครับ พี่ขอโทษน้องคนนั้นด้วยนะครับที่ทำให้น้องดาวรถ ขอโทษจริงๆเลยครับที่ต้อง สุ่มมาเจอคนอย่างพี่ คลิปนี้นะครับอาจจะเป็นการ cast Free Fire ของพี่คลิปสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่พี่ได้โดนน้องๆว่าพี่ไม่มีปัญญาเติมมั่งพี่เล่นไก่มั่ง พี่โคตรเสียใจเลยครับน้อง เหี้ยเปียกหมดแล้วครับเต็มหน้ากูหมด พอมา ไม่ดราม่านะครับ แต่ก็นิดหน่อยนะครับก็โดนน้องๆว่าว่าพี่เล่นไก่อะไรเงี้ยแต่ว่า พี่ก็ฝึกเต็มที่แล้วอะพี่ก็ขอโทษน้องคนนั้นด้วยนะครับที่ซุ่มมาเจอทีมอย่างพี่อะ แต่ก็อ่ะ ครั้งนี้พี่ก็จะเล่นแบบจริงจังและมาพี่ก็จะเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดนะครับโซโล่แล้วกันเพื่อที่จะมันมีกิจกรรมด้วยใช่ปะตอนเนี้ยก็ทำกิจกรรมไปด้วยเลยแล้วกันกูเล่นอะไรเปียกน้ำแม่งเปียกหมดโอ้โห เล่นเป็นเด็กเลยที่พี่เล่นโหมดเอาชีวิตรอดนี้ก็เพราะว่ามันมีกิจกรรมอยู่ใช่ปะกิจกรรมอะไรนะไอที่มันให้หาอะไรที่เรื่องอะนั่นแหละแล้วมันจะได้ชุดฟรีอะพี่ก็จะได้มีชุดเท่ๆใส่กับเขาบ้างนะ ลงตรงไหนดีนะลงตรงนี้เลยแล้วกันหวังว่าลงไปจะไม่ตายเลยนะคลิปมันจะได้ยาวๆอะ แล้วน้องๆก็ไม่ต้องคาดหวังกับพี่มากนะว่าพี่แบบจะโชว์แบบเทพดึงหัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ พี่ก็ยังมือใหม่อะเอาตรงๆเลยอะเผื่อออนก็มือใหม่อีกเรียกว่าอะไรดีอะโคตรไกลเลยก็ว่าได้อะเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เห็นคนเต็มเลยลงตรงนี้แล้วกันนะมีของปะหรอกตรงเนี้ย ผมมีสักปืนสักกระบอกก็ได้มาแต่ไม่เอาปืนสั้นนะ โอ้โหลูกซองเป็นลูกซองที่ พี่ก็เล่นไม่เป็นด้วยนะ ถ้าแบบพี่เล่นแบบว่าอ่อนๆแบบขัดหูขัดตาน้องๆพี่ก็ขออภัยด้วยนะน้องๆบางทีอาจจะรำคาญแบบเอ้ยพี่ผมเล่นโง่นะว่าไม่ตั้งไอ้วงไอ้วออะไรอย่างเงี้ยคือแบบนิ้วพี่ยังไม่ไปอ่ะเอาง่ายๆอ่ะพี่จะลงไปงัดกับมันเลยดีไหมลงไปงัดกับมันเลยแล้วกันนะเพราะตรงนี้คนเยอะด้วย นั่นไง มันมี skill เนี่ย เดี๋ยวนะเมาส์มันแข็งๆเฮ้ย พี่ว่าพี่ตายแน่เลยวะ เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้โหโดนตุ๋ยอะ ชิบหายแล้วแตกแน่ หนีก่อน มาเป็นโหมดเอาชีวิตรอดเว้ยเราต้องเอาตัวรอดมันไม่ใช่โหมดบวกไอ้ห่าเอ้ยต้องเอาชีวิตรอดดิพี่ลืมไปโหมดเอาชีวิตรอดก็คือต้องหนีเข้าใจปะ <laughs> โอเคเจอยาแล้วเฮ้ยมันคือโหมดเอาชีวิตรอดครับ ไม่ใช่โหมดแบบใครคิวเยอะสุดชนะใช่เปล่า วิ่งหนีก่อน เฮ้ยข้างบนข้างบนเฮ้ยมันเห็นพี่อ้าวโอ้โห ไอ้เหี้ยโง่จริงเลย โง่เกินเฮ้ยคราวนี้พลาดจริงๆเมื่อกี้นะพี่กลับนึกว่ามันจะไม่เห็นไง มันเห็นเหรอ โหแรงกูนี่ล่วงเลยล่วงเป็นสายน้ำ มา เอาจริงๆแล้ว กูเอาจริงทุกครั้งละแม่งไม่อ่อนจังวะ มาขอซีหวังว่า อย่าเจอใครมาด่าพี่นะ ใครโชคร้ายผสมเจอพี่ก็ ทางนี้นะด่านนี้มันต้องวิ่งด้านนี้จะโดนสอยล่วงมาวิ่งด้านเนี้ย เอ้าอะไรวะ มีชะงักมีชะงัก วิ่งมาซ้าย เจออุ้ย ล่างหนึ่งตัว ข้างบนด้วย โอ้โหยิงไม่โดนเลยอะเอาตัวข้างล่างก่อนดีกว่า อุ้ยล่วงโอ้ยโดนหัวเฉยเลยเกินไปเปล่า โอ้ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้นะถ้าเป็นปืนที่พี่ชอบมากเลยนะปืนเนี้ย แบบมันยิงแบบจุ๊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 อะคือมันยิงไหวอะ โอ้วิ่งมาเต็มเลยอะด้านเนี้ย ขึ้นบ้านดิว่าแล้วมันต้องขึ้นบ้านแล้วมันก็อยู่ที่ตรงสูงอะ ลำบาก เพื่อนเราล่วงมาแล้วหนึ่ง
First blood.
เฮ้ยชะงักว่ะ มีคนมาเว้ย ร้อย ร้อย เจอมาแล้วเจอมาแล้ว ข้างบนแน่ นั่นไงโหพุ่มไม้หลบอยู่พุ่มไม้ โอเค เพื่อนเราแบกครับ เก็บก่อนเก็บก่อน ยิงให้ตายก่อนตีงูต้องตีให้ตายนะครับ อย่าไปเหลือ กูยังไม่เจอใครเลยเนี่ยเพื่อนเรายิงแม่งจะหมดแล้วเฮ้ยไหนอะ ไหนวะ อ๋อ สเต็ปการนั่งยิง แบบ SF สเต็ปการนั่งยิงแบบ SF กูยิงทำไมวะไอ้เหี้ยพวกเราบ้าเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยิงกูได้ไงวะ เกินไปเปล่ามันใช้ปืนอะไรยิงพี่วะ มึงทะลุไอ้วอลเหรอ หรืออะไร เฮ้ย หรือว่ามันใช้ปืนสไนนั่นวะ อาจจะใช่ อ้าวปาระเบิดอะไรของกูวะเนี่ย โดนเพื่อนตัวเอง อุ้ยโดนหัว โดนหัวเฉยไฮไลท์เลย ไฮไลท์เลย เกมนี้แบบคนปาระเบิดแบบเหมือนตัวละครไม่มีแรงอะเหมือนเป็นโปลิโออะ ปาแบบอะไรของมันวะไอ้เหี้ยระเบิดมันหนักหรือว่ายังไง เฮ้ยเฮ้ย ปืนด้าน ปืนด้านยิงไม่ออก เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว วิ่งขึ้นไปข้างบน ที่กูเก่าจัดไม่ปั๊มยาด้วยเป็นไงล่ะ ฮะฮะ เฮ้ยระเบิด เฮ้ยระเบิด ฮะ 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 อยู่ไหนวะ โอ้ยไม่ตายอะ ไม่ตายไม่ตายอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้โอ้ไม่มีระเบิดด้วยเฮ้ยทำไมไอ้วอลมันมีไอ้นี่อะไหนไหนมาอยู่ข้างบนมาอยู่ตรงเรามันออกไม่ได้มันมีไอ้วอลติดอะขึ้นมาข้างบนเลยมาอยู่ข้างบนครับ ตัวเดียว อุ้ย อยู่ข้างบนครับนั่นในห้องนั้นห้องนั้นยิงเลยโอเค มันแปลงเป็นพุ่มไม้อยู่นะมันแปลงเป็นพุ่มไม้อยู่ ไหนหลังหลังหลังมาอยู่หลังอย่าเพิ่งชุบเรา โอ้โห
ใหม่เล่นใหม่
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เนี่ยอยากได้ตัวละครที่แบบมีบาเรียเงี้ย กี่บาทวะเติมกี่บาท โอ้โอเคสวย เฮ้ย เป็นไงปิดเกมด้วยการนอนคุกเข่า <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย